สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ ช่อง NakornStlyElec.Channel ครับ วันนี้จะมารีวิวการซ่อม น่าจะบอร์ดพัดลมนะครับ เห็นช่างเขาบอกว่าบอร์ดพัดลมนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ารุ่นไหนครับ เห็นถอดมาแบบนี้ครับ ก็ ถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์นะครับ ตัวนี้จริงๆผมถ่ายคลิปเสร็จแล้วนะครับ แต่เผอิญผมไปเผลอลบคลิปเริ่มแรกนะครับ ก็ต้องขออภัยครับที่เอาตัวที่ซ่อมเสร็จแล้วมาพูดนะครับ ตอนนี้ ที่พูด ที่ เอาลงไว้เพื่อให้เป็นประโยชน์นะครับ ก็มาดูนะครับ ตัวนี้อันดับแรกที่แกะมานะครับ น้ำเข้าแถวนี้ครับ บริเวณนี้ครับ แต่แปลกนะครับ น้ำเข้าแต่ฟิวส์ไม่ขาดครับ ไดโอดตรงนี้ก็เหมือนจะช็อตแต่ไม่ช็อตนะครับ ล้างทินเนอร์ทำความสะอาดครับ ผมมองว่าถ้ามีสิทธิ์ซ่อมแถวนี้ได้ก็ IC น่าจะพังครับ ปรากฏว่าลองแล้วไม่พังนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมถ่วงลงถ่วงหลอดกันด้วยครับ ก่อนจะเสียบปลั๊กนะครับ ฟิวส์ไม่ขาดก็ผมก็ใช้ปากคีบอย่างที่เห็นในคลิปนะครับถ่วง หลอดปลั๊กตรงนี้เอา ก็ปรากฏว่า ทำงานได้ปกติตัวเสียคือตัวนี้ครับ ซึ่งลองดูคลิปต่อไปเรื่อยๆครับ ก็จะมีบอกว่าสามารถเอาอะไรแทนได้อะไรยังไง ก็พลาดโอกาสผมไปเผลอลบคลิปเริ่มแรกครับ ตอนถ่ายนะครับ ก็หาแปลงเอานี่ครับ ก็ดูตามคลิปเอาแล้วกันครับ ถ้ามันสูงหน่อยก็ต้องหาอะไรมายันเอานะครับ บางครั้งก็ต้องไปหาไซส์เล็กกว่านี้เอาครับ ก็ใส่กันได้ครับ แต่จะใส่กลับกันนะครับ มันจะแบ่งเป็นล็อกอย่างที่บอกตามคลิปเลยครับ ก็ดูเอาแล้วกันครับ ต้องขออภัยจริงๆครับ ที่ลงไว้ก็แค่ เพื่อความสะดวกเพื่อความเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่เจอบอร์ดแบบเดียวกันนะครับ ตัวนี้เสียแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ โอเคครับผม ดูตามคลิปต่อเลยครับ ครับตัวนี้ก็ไหม้ด้านในนะครับ ซึ่งหาเปลี่ยนดีกว่าครับ ตัวนี้ผมก็เหมือนเดิมครับ ของพวกนี้มีประโยชน์ของเก่าครับ ก็หาถอดเอาได้ทั่วไปนะครับ ตามบอร์ดพวกนี้ ส่วนมากจะใส่กันได้ครับ แต่เอาขนาดไซส์ใกล้เคียงกันนะครับ อย่าเอาเล็กเกินไปใหญ่เกินไป มันก็อาจจะติดขาดตอนประกอบครับ อันนี้ก็ระดับพอๆครับ ก็ถือว่าโอเคครับ เดี๋ยวมาดูครับตอนนี้ ก็เหมือนเดิมสองขา มันจะแบ่งร่องไว้ให้อยู่นะครับ เวลาการใส่บางคน ใส่อย่างนี้ บางคนใส่อย่างนี้ ซึ่งมันบางครั้งถ่างขาออกแล้วมันใส่กันได้นะครับ ก็ระวังหน่อย ก็ดูอย่างนี้เป็นหลักแล้วกันครับ เนี่ยมันแบ่งครึ่งให้ครับ เห็นไหมครับ นี่คือขดอีกขดหนึ่ง ฝั่งนี้ก็ขดอีกขดหนึ่ง จะมีตรงแบ่งครึ่งตรงนี้ให้ โอเค ดูอย่างนี้เป็นหลักนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะใส่ขาจะถ่างออกหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ ต้องถ่างแล้วก็ต่อขาเอาก็ได้ครับ เอาขาอะไรต่อเอา ขาอะไรพวกเศษๆเดี๋ยวพวกนี้ครับ โอเคครับ ก็นี่นะครับ สรุปว่าตัวนี้ก็แปลกนะครับช็อตไหม้ขนาดนี้แต่ฟิวส์ไม่ขาดนะครับปกติก็น่าจะขาดครับพูดถึงนะครับ ตัวนี้ครับฟิวส์นี่210ระวังนะครับ การคีบต้องดีครับไม่เสียบปลั๊กเกิดเผลอหลุดชนกันแล้วเป็นเรื่องครับตัวนี้ก็สรุปเดี๋ยวจะมาเสียบปลั๊กเลย อันนี้ผมคีบไว้ยังไม่เสียบปลั๊กครับ น่าจะเสียตัวนี้ตัวเดียวเพราะวัด เวลาวัดนะครับวัดไดโอดอะไรบนปิ้นเลยครับล้างให้สะอาดวัดบนปิ้นวัดฟิวส์วัดอะไรไม่ขาด ไม่ขาดก็ วัด C พรุ่งนี้นะครับ ว่ามันช็อตไหมถ้าช็อตก็อาจจะเป็น IC ช็อตด้วยนะครับ แต่บางครั้งก็อย่าชะล่าใจเพราะพอมันช็อตมาแล้วมันยังช็อตไม่เต็มที่ครับเราไปฟิวส์พวกอื่นขาดก่อนพอเราต่อฟิวส์ไปเนี่ยครับบางครั้งอ่ะวัดไม่ช็อตครับเสียบแตกโป้เลยครับ รุ่นพวกเนี้ย ก็ระวังหน่อยครับอย่างถ่วงหลอดสำคัญสุดก็คือทำปลั๊กถ่วงหลอดไว้อย่างเงี้ยครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะลองเสียบปลั๊กดูเลยนะครับ ติดแล้วครับ ตัวนี้ผมไม่รู้ว่าสูงไปไหมครับถ้าสูงไปเขาเป็นช่างเขาน่าจะ ดัดแปลงได้นะครับก็คือ อาจจะยึดน็อต เพราะตรงนี้มันเป็นสปริงมันจะไปดันกับหน้าสัมผัสเครื่องอยู่แล้วครับ ก็ อาจจะปล่อยให้น็อตให้หลวมหรือลองแหวนอะไร ก็น่าจะเรียบร้อยครับ ก็ อันนี้เสียมาจากน้ำเข้าครับก็คงจบคลิปเพียงเท่านี้ครับตัวนี้ไม่มีแล้วผมก็ไม่รู้รุ่นนะครับถ้าใครเจอรูปทรงแบบนี้ก็ คอมเมนต์บอกครับเผื่อคนอื่นมาดูท่านอื่นมาดูก็จะได้เอา ไปไล่เช็คเบื้องต้นได้นะครับ ก็ คงจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ โอเคครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมทางช่อง NakornStlyElec.Channel นะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็คงจบคลิปนี้ครับสวัสดีครับผม